เฮ้ย น่ากินอ่ะ
อื้อหือ
ดูเม็ดธัญพืชสิเนี่ยมีทั้งอัลมอนด์ลูกเกดมีเม็ดอะไรอีกเนี่ย
ทานตะวัน
ทานตะวันเหรอ
แล้วก็เม็ด
อันนี้เม็ดอะไรอ่ะอันนี้แตงโมเหรอ
แตงโม เม็ดฟักทอง
เออใช่เนี่ยอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
นี่อะไร
สวยๆโลเท่าไหร่เองอ่ะ
นี่ อันเนี้ยเขาเรียกอะไร
อัลมอนด์ไอ้กาหยู
เออไอ้เม็ดมะม่วงหิมพานต์
มีกาหยู อ่ะ
มีลูกเกด
เออ
ลูกเกดแบบไร้เม็ดนะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
แล้วนี่อะไร
เออ
อันนี้อะไร
อัลมอนด์อัลมอนด์
อัลมอนด์
อ่า
อันเนี้ย
อันนี้สตรอเบอรี่ ตอนแรก นี่ก็สตรอเบอรี่แบบอุ้ยไม่ใช่แบบไม่ใช่เศษสตรอแบบลูกอย่างนี้นะลูกใหญ่ๆเลยนะเออเป็นลูกๆเลยนะใหญ่ๆเลยนะเนี่ยดูดูเม็ดลูกเกดดิแบบโหใหญ่มากเลย
เป็นลูก นี่อันนี้ นี่เม็ดทานตะวัน
เออน่ากินอ่ะ น่ากินมาก